แรกๆก็ลองแต่งหน้าปกตินะคะระหว่างวันร่องแก้มมันก็ชัดขึ้นทำให้เราหน้าเรามันแก่กว่าวัย สวัสดีค่ะกีตาร์โซดาค่ะศิลปินนักร้องนักแสดงนางแบบค่ะวันนี้จะมาเติมไขมันหน้าเด็กค่ะก่อนหน้านี้พี่ๆช่างภาพก็ชอบแซวบอกว่าทำไมผอมลงก็งงคือจริงๆเราไม่ได้ผอมความที่หน้าเราอะตอบแล้วเขาก็แซวแบบหน้าดูเล็กลงมากเลยเวลาเข้ากล้องทำให้มันดูเล็กกว่าปกติทำให้มันดูตอบแรกๆก็ลองแต่งหน้าปกตินะคะเพราะเป็นคนชอบแต่งหน้าอยู่แล้วแต่มันก็ไม่ได้ช่วยพอเวลาเรายิ้มร่องแก้มมันก็ชัดขึ้นทำให้เราดูแก่กว่าวัยการแต่งหน้านะคะไม่ว่าคุณจะลงรองพื้นคอนซีลเลอร์แป้งโป๊ะขนาดไหนมันช่วยในเรื่องของทำให้หน้าเด็กลงไม่ได้แน่นอนค่ะก็ศึกษาหลายที่นะคะแต่ว่าพอเลื่อนๆดูใน Facebook ก็เจอคิวคลินิกแล้วก็มีการไลฟ์สดในห้องผ่าตัดเลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจก็เลยได้ลองเปิดเข้าไปดูเรื่อยๆค่ะพอดูในไลฟ์สดแล้วดูอบอุ่นก็เลยลองติดต่อมาทางคลินิกค่ะเลยได้ข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมายเลย เป็นคลินิกที่ได้มาตรฐานและสะอาดด้วยค่ะเดี๋ยวเรามารอดูความเปลี่ยนแปลงกันนะคะว่าคุณหมอจะทำให้กีตาร์หน้าเด็กลงจาก สามสิบ บวกๆแล้วเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่นะคะ